ดี๋ยวผมพูดกับอาจารย์พูดกับพ่อวินิต อาจารย์ครับ ที่ ตอนแรกคุยกันครั้งแรกเลย อาจารย์บอกว่า ช่วย RD 2551เนี่ยคืออาจารย์มีความมั่นใจในระดับหนึ่งแล้วแต่ยังไม่ 100%หรอก
อ่า อ่า
มั่นใจในระดับหนึ่งครับช่วยมาดูแลสวนมะขามให้ผมหน่อยได้ไหม เพอิญว่าท่านดรใจดีบอกว่าทำให้อาจารย์เขาเลย มีตรงไหนทำได้ทำเลย น้องนักบินนะครับ นักบินน้องซีน้องตีเนี่ยก็บินให้เดินทั้งต้นสักทั้งสวนอะไรนะส้มโอสวนอะไรทางอยู่ทางฝั่งนู้นนะครับ
อ่ามะนาว
ครับมะนาวใบหมดนะครับ
อ่า
ทางนู้นก็เห็นผลเราคุยกันไปแล้ว
ใช่ครับใช่
มะขามก็เห็นผลไปแล้ว
ใช่
ต้นสักอาจารย์ว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงขนาดไหนครับ ในความรู้สึก
ใบมันใหญ่ขึ้น
ใบใหญ่ขึ้นครับ
นี่ไง ใบมันใหญ่ขึ้นต้นสมบูรณ์ขึ้น
อ๋อครับครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มันได้ใหญ่ขนาดนี้เยอะๆแบบนี้ไหมครับ
มันใบมันก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
ไม่ค่อยใหญ่แต่คนนี้ใหญ่ขึ้น
อ่า อ่าใหญ่ขึ้น
โอ
มั้นคงจะ ได้รับสารอาดีนี่แหละ
ครับ
อ่า
ใหญ่ขึ้น
อ่าอ่า
มันก็ทำให้เหมือนกับห้องอาหารที่ใหญ่ขึ้นปรุงอาหารได้มากขึ้นหล่อเลี้ยงได้ทุกส่วนของลำต้นได้ดีขึ้น
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ประกอบกับภูมิประเทศแถวนี้มันเหมาะสำหรับ การเจริญเติบโตของต้นสัก
ครับผม
อ่าก็เลยส่งเสริมไปให้มันโตเร็วขึ้น
ส่งผลกันไปครับ ครับ
อ่าสักที่นี่โตเร็วนะ อืม
โตเร็วแล้วมีคุณภาพใช่ไหมครับ
ใช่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 อย่างต้นนี้ก็ปลูกประมาณ20 ปีนี่แหละ ประมาณ20 ปีต้นใหญ่ๆนั่นก็เหมือนกัน
ครับ
ประมาณ
โอ้โห ก็เป็นการยืนยันนะครับกับผู้ที่ได้ชมในคลิปของท่านดรกรแล้วก็กับอาจารย์ด้วยว่า
ครับ
RD 2551ได้ผลกับพืชทุกชนิดจริงๆ
ใช่ครับ
ครับ
อ่าทั้งไม้ยืนต้นไม้ล้มลุก นะ
ครับ
ทรงพุ่มขนาดไหน
ได้หมด
ก็ได้หมดครับ
ครับผม
มันแตกต่างจริงๆเลยเหรอครับ จากที่เคยผ่านมาหลายๆปีที่แล้วเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
ตอนนั้นถ้าขนาดนี้มันยังโทรมอยู่เลย
อ๋อครับ
อ่า
ก็ดู
สักก็ใบสวยขึ้น
ครับ ผม ต้นไม้เนี่ยผมเห็นแต่ผมดูสีหน้าแววตาอาจารย์แล้วผมรู้สึกดีใจ
เออ
ผมทำงานมาร้อนร้อนเหนื่อยๆแล้วผมมาเจอความรู้สึกแบบนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าเราทำงานไปไม่เสียเปล่าเราได้นำเสนอโดยผ่านจากวิธีการคิดวิธีการทำของท่านดรกรแล้วก็เรามีเป็นผู้ที่มาทำงานในที่ท่านมอบหมายมานะครับ
ครับ อืม
ก็มาถึง อาจารย์เป็นเกษตรกรซึ่งไม่ใช่เกษตรกรไม่ใช่เกษตรกรโดยพื้นฐานเป็นเกษตรกรที่มาเพิ่งทำจากหลังเกษียณซึ่งมีอาชีพที่เป็นหลักฐานอยู่แล้ว
ใช่ใช่ เกษตรกรหลังเกษียณ <laughs>
นั่นผมกำลังจะบอกว่า วันนี้เองอ่ะใครก็ได้ที่มีความรักอยากทำเกษตรคุณไม่ต้องมีความรู้ทางด้านเกษตรเยอะแต่วันนี้คุณเจอเครื่องมือที่ดีอย่าง RD 2551นี่ไงทำให้คุณ
เป็นตัวช่วยไง
ใช่ครับอย่างอาจารย์เนี่ยเป็นคนที่การันตีได้เพราะอาจารย์บอกว่าผมไม่ได้เก่งนะแต่เพียงว่ามีพื้นที่มีต้นไม้ที่มีไว้แต่ว่าพอผมเจอปัญหาผมก็พยายามหาสรรหาอะไรมาดูแลจนวันหนึ่งได้พบกับ
ใช่ใช่
RD 2551
ใช่ใช่
ประทับใจมาก
ประทับใจครับ
คือที่บอกว่าไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์อะไรมากมายเพราะเนื่องจาก
ครับ
RD 251มันใช้ง่ายจริงไหมครับอาจารย์
อืมใช่ถูกต้อง
มันใช้แค่ตัวเดียว
ใช่ใช้ง่ายแล้วก็ใช้ปริมาณที่น้อย
เออ เออ
แล้วก็ได้ผลผลิตเยอะ ได้ผลเกินคาด
ครับผม
<laughs> นะ
ก็เดี๋ยวเราเสร็จภารกิจแล้วเดี๋ยววันเนี้ย คุณพ่อวินิตหรืออาจารย์วินิตเนี่ย ติดใจไงเห็นสวนมะขามของอาจารย์ด้วยอาจารย์พ่อบอกพ่อก็มีแบบนี้แต่มันโทรมอ่ะ
ลองไปดู
โทรม พ่อบอกว่าช่วยดูแลไหม ผมปรึกษากับน้องทีมงานแล้วน้องทีมงานบอกเราพอมีเวลาไป ก็คือเดี๋ยวเสร็จจากที่อาจารย์สลันแล้วเราก็จะไปที่นั่นต่อ
ก็ลองไปดู
ครับ
จะเห็นความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น
ครับผม ครับ
<laughs>
สำหรับที่สวนของอาจารย์จรัญวันนี้เรา ขอ ปิดการทำงานที่นี่ก่อนวันนี้แล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่นะครับ
ครับผม ครับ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 
ครับครับสวัสดีครับอาจารย์ยินดีครับยินดีครับ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทีมงานทุกๆคนครับ
เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา